ถ้าเรา
เขาก็เอาเป็นสารพัด
มีสมาธิดีนิมิตก็จะมี
ไอ้เจ้ามา
และจิตจิตใต้สำนึกนี่มันจะมี
มีอะไร มาด้วยกัน เขาก็เป็นสมุดไหน
จิตใต้สำนึกถ้าเป็นคำธรรมะก็ น่าจะเป็น
ไอ้เจ้ามามือเปล่าเขาอะไร
อุปนิสัยของเรานะ
ก็ต้องไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา แรกเกิดมามีคำร่ำร้อง
เอาใหม่เลยใหม่เลย
หวังจะได้ดวงแก้ว
ดัง
ฮัลโหล
แววตา
อ่า
นั่งสมาธิกับการทำวิปัสสนา
จากนี้ ดวงสว่างกลางกายา
ก็ฟังท่าน
นำดวงตาไปไกลเจริญธรรม
พระเดชพระคุณอาจารย์ทอง ครับท่านอาจารย์เนี่ย
ดวงแก้วหนึ่งดวงรู้เป็นเกิดรัก
ก็ฟังเออตอนแรกผมคิด ผมคิดว่าสมานั่งสมาธิ
ดวงแก้วสองธรรมะแนะน
ดีกว่า นะครับแต่ว่าดีดีทุกทุกอย่างดีหมด
ำดวงแก้วสามพระสงฆ์ทรงปกครอง
ถ้าเป็นทางโลกนะ ถ้าใช้คำพูดของทางโลกทุกอย่างดีหมด
พระรัตนตรัยนำเราผู้พ้นทาน
แต่พอผมมารู้มาฟังปีนี้ ก็เลยเพิ่งทราบ
บั้นปลายเรารุ่น
ว่าวิปัสสนาเนี่ย ผมฟังแล้วยิ่งใหญ่
ทิ้งทรัพย์สินเอาไว้
คือไปถึงสร้างปัญญา
ลูกหลาน บุพกรรมติดตามไปยามใดนั้น
ใช่ไหม วิปัสสนาผมคิดว่านั่งสมาธิเนี่ย มันแก่กล้ากว่าถ้าเป็นทางโลกพูดนะ
ที่กำลัง นอนแบมือ
มันคงแก่กล้ามีสมาธิ นั่งสมาธิได้เป็นสามสี่ชั่วโมงเป็นวันเนี้ย
ไม่ใช่แบมือรับน้ำสังนะครับ
แต่พอมาฟังท่านพระเดชพระคุณอาจารย์ทองบอกเนี่ย
รับน้ำจบ คนเราเมื่อรู้ตัวว่าจะต้องทำอะไรแน่ๆไม่อยู่พัก
วิปัสสนาเนี่ยเข้ามาแค่วินาทีหรือนาทีถ้าเข้าถึง
ต้องเร่งสร้างบุญกุศล
ก็ได้ ได้ปัญญาในทำนองนี้
ที่วัดต้นสนนั้นจึงได้ว่า
ที่ ก็ยอมแล้วก็เพิ่งรู้เพิ่งรู้ว่าวิปัสสนาเนี่ย
การแสงขาดแคลนอาหาร อาหารปลาเหมือนต่อและตาสมควร
โหมี พลานุภาพมากกว่าสมาธิถ้าถ้าพูดอย่างฆราวาสนะ
ที่วัดหลวงพ่อสดธรรมปัญญาจามโรหลวงพ่อสด
ที่อยากจะเรียนถามพระเดชพระคุณอาจารย์ว่า
ท่านก็มีคาถาไว้ว่า
การทำวิปัสสนาเนี่ยเหมือนยากที่อาจารย์ทองว่านะ
หยุดเท่านั้นถึงจะสำเร็จ ไม่หยุดเดิน
ที่เดชพระคุณอาจารย์ทองว่า แต่พอ
ไม่ได้ให้หยุดหายใจ
เรียนยากแต่แต่ทำง่าย
แต่ให้หยุดอยู่
อยากให้ท่านพระเดชพระคุณสอนตรงนี้ว่าเริ่มต้น
หยุดคิดหยุดนับ เพื่อ
ความยากของวิปัสสนาเนี่ย
เห็น รู้
จะเริ่มต้นตรงไหนแล้วปฏิบัติง่ายถ้าเราเราเข้าในทฤษฎีมันยากแต่ปฏิบัติง่าย
อยู่ด้วยกัน ถ้าจิตรวมเป็นหนึ่งแล้ว
ขอพระเดชพระคุณ
เกิดสมาธิ
ช่วยช่วยกราบพระเดชพระคุณช่วยอธิบายและเรียนให้ทราบเพิ่มเติม
เมื่อเรามีสติรู้ตัวเอง
ท่านอาจารย์
แล้วมาปฏิบัติ
อ่า
ก็คือทานศีล
วิปัสสนาเนี่ย
ภาวนา ครับ
ทำยังไงให้มันง่ายๆก็คือบางคนเนี่ยก็ทำไม่ยากเลย
หลังจากนั้นก็มีศีลสมาธิปัญญา
บอกว่ากำหนดวิปัสสนากำหนดมาที่ใจ
แต่พระอาจารย์องค์นั้น มีเพิ่มขึ้นอีกคือทาน
บางคนปุ๊บเป็นเลย
คือจาคะจาคะ
เป็นเลย
ทาน
แต่บางคนกำหนดก็ไม่เป็น
ฉะนั้น ทานนี้เป็นเบื้องต้นที่ทำให้จิตใจบริสุทธิ์ผ่องใส
กำหนดก็พยายามแล้วก็ไม่เป็น
มีความสุข
อุปมาเหมือนกับว่าเราปั่นจักรยาน
เมื่อจิตใจผ่องแผ้วมีความสุขมีทานแล้ว
บางคนก็ใช้ระยะเวลา ปั่นฝึกทุกวัน
มีศีล
บางคนก็สัปดาห์หนึ่ง
ศีล
บางคนสองวัน
ศีลหนึ่งศีลสามศีลห้าศีลแปด
บางคนพอจับมาแล้วเป็นเลย อันนี้ก็
นี่เป็นยังไง
เกี่ยวกับวาสนาบารมี
หลวงปู่สดและพระเดชพระคุณสมภพก็ดี
แต่วิปัสสนากับสมาธิ ถามว่าอันไหนดีกว่า
ที่เจ้าว่าที่ปากน้ำปฏิโตสาวรา
ก็ ไม่บอกว่าอันไหนดีกว่าแต่ว่าถามว่ามันเนื่องกันอาศัยกัน
พวกเราละอะไร ศีลหนึ่งก็ยังดี
ทีนี้ถามว่าพระพุทธองค์ตรัสไว้อันไหนดีกว่ากันระหว่าง
ศีลหนึ่งก็คือ ให้ละชั่วทำดี
สมาธิกับปัญญา
ทำใจให้ผ่องใส
ก็ต้องบอกว่าพระพุทธองค์
การที่ละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใส
ทรงสรรเสริญหมด แล้วพระพุทธองค์บอกว่าสมาธิโตหิภิกขเว
เมื่อละชั่วแล้วก็คงจะไม่ต้องทำความชั่ว จริงไหมครับ
ซึ่งก็แปลว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
เมื่อไม่ทำความชั่ว
เธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิ
ก็จะเกิดศีลขึ้นมาทันที
เพราะว่าผู้ที่มีจิตเป็นสมาธิแล้ว ยะถาภูตังปชานาติย่อมจะรู้เห็นตามความเป็นจริง
แล้วก็มีทานมีศีลมีภาวนา
ก็คือว่า พระพุทธองค์เนี่ยให้หมดเลย
ที่ปัจจัยเบื้องต้น
ให้ทั้งสมาธิเป็นบาทฐานให้วิปัสสนา
ของจะทำให้เกิดนิพพาน ในอนาคตการโน้น
แล้วก็วิปัสสนาล้วนๆ
ครับเพราะฉะนั้น
แต่คนบางคนเนี่ยเขาไม่มีวาสนาทางวิปัสสนาเลย
เราต้องมาทางนี้ตรงนั้นมันบัง
เหมือนเราจะจับของในที่สูง หรือว่าเราจะศึกษาต่อในระดับ ปริญญาแต่เราจบแค่ประถม
ใช่ศีลแล้วของอื่นจะมาเอาก่อน
เราไม่มีพื้นฐานของมัธยมเลย
นะหลวงพ่อว่าเข้ามานี้
เราก็ เรียกว่าจะไป
โยม
มหาลัยเลยเราก็ไปไม่ได้
หลวงพ่อ ได้ ได้ไหม
พระองค์ก็เลยบอกว่าให้
ขาขามันล็อกได้
ในในเดียวกันก็คือว่า ให้เจริญสมาธิด้วย
แกนอนเลย
พอสมาธิถ้าเราอบรมแล้ว
นั่นแหละหลวงพ่อเปิดทางให้แล้ว
ก็เหมือนกับเป็นบาตให้วิปัสสนา
หลวงพ่อเปิดทางแล้ว
เป็นบาตให้วิปัสสนาก็เหมือนกับว่า
เออแล้วเอ้า
เราจะเรียนรับจนมีวุฒิเข้ากับปหกเราก็จะเข้ามหาลัยได้
หลวงพ่อเปิดทางนู้นมาทางนี้ เดี๋ยวหนูให้แมวกิน
ไอ้ตัววิปัสสนาก็เหมือนชั้นมหาลัย มหาลัยเป็นแหล่งเป็นคลังของปัญญา พอปัญญาพอเรา
เอ้า
รู้เข้าใจปฏิบัติได้ถ้าเราไม่มีพื้นฐานทางสมาธิเลย
วันนี้
เราก็กำหนดยังไงมันก็ไม่เป็น
เหมือนกับวันอื่นที่ผ่านมา
หรือว่าบางคนกำหนดไปเป็นก็ไม่เข้าใจ
เป็นวันที่ผู้ร่วมกตัญญู
ไม่มีพื้นฐานทาง
ทั้ง
ด้านการศึกษา
หนุ่ม หนาว
แต่ว่าการที่เราได้ฟังธรรมะบ่อยๆนี่ก็ทางบาลีก็เลยว่า
หนาวหนุ่มหนาว สาวสวย ก็มาแจก
พาหุสัจจะ
อาหารให้
พาหุสัจจะก็คือความเป็นผู้ที่สดับตรับฟังมาก
ผ่านไปผ่านมาแสวงบุญ
ก็อานิสงส์ทำให้ เป็นคนที่รู้มาก
โดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนจากท่านเห็นไหม
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย ก็มีการฟังเนี่ยการฟังนี่สำคัญ
มูลนิธิร่วมกตัญญูดีจังเลย
สำคัญยังไงอ่ะ
ดีตั้งแต่ผู้เป็นเจ้าของมูลนิธิดีตั้งแต่ผู้ปฏิบัติงานอยู่ในมูลนิธิทุกท่านเลย
พวกเทคโนโลยีพวก ไอที คอมพิวเตอร์ PowerPoint โปรเจคเตอร์พวกนี้มันเกิดภายหลัง
หนุ่มหนาว สาวสวย
เกิดภายหลังเป็นโลกไซเบอร์เกิดภายหลัง
ล้วนแต่เป็นคนดีของมูลนิธิร่วมกตัญญู
ซึ่งโลกทั้งหลายเหล่านั้นพอเกิดมาแล้ว
เหล่านี้คือผู้แสวงบุญ
สมัยพุทธกาลก็ไม่มี
คือให้ให้
ทีนี้ถ้าว่าเรา
จาคะคือการให้
ไปศึกษาจากสิ่งเหล่านั้นบางทีมันก็ไม่ชัดเจน
การให้คือการให้ทาน
สมัยพุทธกาลก็การฟังเป็นหลัก
เป็นให้ทานอภัยทานให้อาหารทานให้อะไรได้หมดนะครับ
พระองค์พอ แสดง ก็พอเธอได้ฟังก็จะเข้าใจ
เพราะฉะนั้นคำว่าทานแปลว่าจาคะจาคะก็แปลว่าทาน
แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ บางคนก็หาเทคนิค หาอุปกรณ์เสริมใช่ไหมอุปกรณ์เสริม
เป็นคุณสมบัติสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมในขั้นต้น
เพื่อที่จะให้มันง่ายเข้า
ให้ทานแล้วก็ต้องมาถือศีล
พูดดีขึ้น พูดง่ายขึ้นมองเห็นภาพ
ศีลห้าศีลแปดไม่ใช่เอาศีลหนึ่งนี่แหละ
ก็เลย อ่าอันนี้ก็
ละชั่วทำดีทำใจให้ผ่อง
พาหุสัจจะก็เป็นของที่ดีแต่ว่าสมาธิกับปัญญาถ้าว่าเราเจริญปัญญา
ย่อมเกิดประโยชน์แก่ตัวท่านและครอบครัวตลอดจน เพื่อนใกล้เรือนเคียง
ปัญญาก็ทำง่ายๆวิปัสสนา
หมู่คณะผู้ทาน
วิปัสสนาก็มีวิเคราะห์ว่าวิเทนะอาการนะปัสสติติวิปัสสนา
หันหน้าแสดงความน้ำใจ
แปลว่า
ให้แบมื
การที่เห็น
ที่สู้ข้อมือไม่ได้
โดยอาการต่างๆอาการต่างๆคือเห็นอาการอย่างไร
ก็ไม่ แบมือ
อาการที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์
ไปยังไงก็แบมือก่อนก็สู้ข้อมือไปเพราะว่าผู้ให้
แล้วไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนสภาพนั้นชื่อว่าวิปัสสนา
พระพุทธเจ้าบอกว่า
เห็นต่างๆถ้าเราเห็นว่าเป็นเรา
เป็นที่รักแก่คนทั้งปวง
เราก็ไม่วิปัสสนา
เพราะฉะนั้น มูลนิธิร่วมกตัญญูเป็นที่รักแก่
ถ้าเราจะทำวิปัสสนาง่ายๆ ก็คือว่าเราต้องทำว่า
คนทั้งปวงแน่นอน โดยเฉพาะพวกเรา
เราเป็นเราอยู่หรือเปล่า
ที่มาบริการนะครับ
ถ้าเราแยกเราออกจากกายได้
เราก็แผ่บุญกุศลคืนให้ท่าน
กายไม่ใช่ของเรา
นะครับ
เราไม่มี
อย่างน้อยไม่ได้สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาทิสานุเทวตี
มีแค่กาย กาย มีกายกับนาม มีรูปกับนาม
แผ่บุญแผ่กุศลให้กับมูลนิธิร่วมกตัญญู
เราก็ถ้าเรารู้ว่ามีรูปกับนามแยกกันออก
ไม่เหลือสตางค์เลย
ไม่ใช่ว่าเอ๊ะเห็นเป็นเวลามองดูคนเนี่ยเราก็สังเกตว่า
ไม่ ได้รับบุญทุกคน นี่คือ
เราเป็นวิปัสสนาหรือเปล่า
พวก ติดก็มี
ถ้าเรามองดูเนี่ยมองดูโยมใช่ไหม
คนก็มี ตัวบุญเป็นตัววิญญาณก็
เราเห็นเป็นโยม อันนี้
บางก็มี
เราเห็นเป็นโยมที่เรารัก
เขาอย่างพระพระก็ไม่ใช่
ก็แสดงว่าเรา
อย่างว่ากระดอกอย่างตาโต
ยังไม่เป็นวิปัสสนา ทางวิปัสสนาก็มองแยกไป บอกว่าไม่มีใคร
เอานะครับผู้ใดที่ยังไม่ได้ทอดผ้าป่า
เอามีแค่รูปนามที่อิงอาศัยอยู่ข้างหน้า
มาอ่านหนังสือหน่อย แล้วจะรู้ว่า
แต่ว่าการเจริญวิปัสสนาเนี่ยครับ
ทอดผ้าป่าวัดคลองนี้จะดีอย่างไรนะครับ
มันต้องฝึกฝึกบ่อยๆแยก คือ วิปัสสนาเราต้องรู้ระบบของมัน
เป็นแผ่นซีดี
ระบบของมันว่าทุกอย่างมีระบบอะไร
น้องเอง
อย่างคอมพิวเตอร์ก็มีระบบ
น้องเองแผ่นซีดีที่ทำยังไง
มีพวกฮาร์ดดิสก์มีการ์ดจอ
บอกโยมบอกโยมก็มาทำบุญเออสาธุแม่น่ารัก
มีอะไรหลายๆอย่าง ทีนี้
น่ารักมาก
ระบบของมันแต่ละอย่างถ้าว่าเราไป ทำให้ว่าขัดข้องหรือว่าเสียแต่ละอย่างมันก็ไปได้ง่าย
แล้วอยากจะทำบุญทอดผ้าป่าจะได้พระองค์ไหน
ไอ้วิปัสสนานี้ก็เหมือนกัน
พระองค์นี้มีประวัตินะครับเอาประวัติที่เอาไปก่อน
วิปัสสนาเนี่ยถ้าเรา ไปรู้วงจรของชีวิต
เอาไป
ว่าชีวิตของเรานี้ ที่จริงแล้วมันก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์
แต่ไม่ต้อง แล้วมาพระป่าก็ได้นะคุณพ่อนะ
บางทีฮาร์ดดิสก์ถ้าเราว่าเรา
ให้เกียรติเป็นพระป่าวัดได้
อย่างหนึ่งก็เสียใช่ไหม
ที่อย่างที่วัดโต
ก็คือไปทำลายอย่างใดอย่างหนึ่ง คอมพิวเตอร์ก็เสีย
ตอนนี้คุณพ่อท่านผ่านมาโบกมือ
อันนี้ชีวิตของเราก็เหมือนกันถ้าว่าเราไป
ก็อยากจะได้ธรรมะธรรมโมอยู่ที่บ้านเอา
ทำให้ มันไม่เป็นเรา
โย
ให้มันเป็นรูปเป็นเราก็เหมือนกับไปทำลายคอมพิวเตอร์
เป็นยังไงอ่ะ
ทำลาย
เป็นยังไงอีกแล้ว
โปรแกรมของมัน พอมันเสีย
ไป มาเนาะใจดีจังเลย
มันก็ไปต่อไม่ได้
อนุโมทนาคุณแม่
ชีวิตเราก็เหมือนกันถ้าเขาเกิดให้เป็นรูปเป็นเรามันก็เสียแล้วเสียความเป็นชีวิต
คุณแม่มีความสุขสำราญบ้านสะไทย
พอเสียความเป็นชีวิตมันไปต่อไม่ได้
ยิ้มแย้มกันเป็นใหญ่เลยนะครับ
ไปต่อไม่ได้มันก็หนัก
ถ้าหยุดตาเห็นธรรม
ไม่เข้าใจนะ
ก็ธรรมะยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปขยับไปบนต้นไม้นะแม่นะ
คือการ คือคือการทำระบบ ระบบในการทำลาย
เอาบนสวรรค์นั่น
คล้ายๆไวรัสนะครับ ไวรัสเข้าไปทำลาย
โอ้ยโดด
แต่วิปัสสนาก็เป็น
โดดต้นไม้เหนื่อยไหมแหงจากตกล่างไหม
ถ้าเราไปกำหนดแล้ว
ปวด
พอไปกำหนดถ้าเรารู้
แต่มือเขาก็โดดโดด
รู้ว่ากำหนดได้ ก็ทำให้ระบบชีวิตเนี่ยมันถูกตัดขาด
ทุกแบบไม่ได้พูดเท่าเท่า
พอตัดขาดก็เย็นไปคนถ้าตัดได้ทำลายเด็ดขาดพบอื่นก็ไม่ดี
ครับอยากจะทอดผ้าป่าก็เชิญข้างในนะครับ
ทำลายได้เลยก็เหมือน คอมพิวเตอร์ที่เราซ่อมไม่ได้
กราบนมัสการหลวงพี่มหา
เสียไปเลย ทางต้องโยนขยะอย่างเดียว อันนี้ก็เหมือนกัน เราก็ ทีนี้ทั้งสมาธิทั้งวิปัสสนา
เรียนชมได้นะครับขึ้นไปชมได้
ก็ประเสริฐดีทั้งคู่แต่วิปัสสนาก็จะทำให้ได้
อ่าเดิน ที่สอง อ่า
บางคนไป
ข้างหลังมีบันไดที่สองชั้นแล้วขึ้นไปชมพระอุโบสถ
ไปเห็นต้นไม้ เห็นต้นไม้
ได้ไม่เสียตังค์ชมฟรี
ไปมองดูต้นไม้ ไปมองดูว่าโอ้มันไม่ใช่ต้นไม้ แล้วกลับมาพูดบอกว่า
นมัสการครับ
นี่ไม่ใช่ต้นไม้หรอก
ไอ้หลวงพี่ที่ยืนอยู่ข้างๆ
มีพวก
ต้นพระป่า
เปลือกมีพวกกระพี้มีพวกใบพวกกิ่งไม่มีต้นไม้เลย
หมอ หลวงพี่มหาสายลม
อันนี้เข้าใจวิปัสสนา แต่เวลาเขาก็มาพูดเขาก็มาพูดว่าต้นไม้
มหาสายลม โอ้ไม่ยอมพักไปเรื่อง
ต้นไม้เนี่ยเขาไม่พูดเขาพูดเปลือก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างความพูดเขาพูด
พูด กิ่งไม้ใบไม้เขาพูดอยู่แค่นั้นไม่มีต้นไม้เขาพูดแค่
ฟัง
แต่คนบางคนไปเข้าใจว่ามันไม่ใช่ต้นไม้
หรือไปเดินชมกันสวัสดีครับ
มันเป็นเปลือกไม้กิ่งไม้กับผีไม้แก่นไม้
ไม่ใช่เลย ใครยังไม่ได้ทอดพระป่าก็ไปบ้างนะครับ
ใบไม้ที่มันรวมกันเข้าเรียกว่าต้นไม้
นี่แหละครับ
แต่เวลาเขามาพูดกับประชาชนเขาก็ยังมาพูด
เสียบแล้วก็อธิษฐานจิตเอา
เขาเห็นจริงแล้วเขาก็มาพูดว่า
ชาตินี้ขอให้มีคำว่าไม่
ต้นไม้สวยต้นไม้งาม
ไม่มี
อันนี้คนไม่รู้จริงเลย
อย่าให้ยากจนเข็ญใจ
แต่ว่าถ้าคนไปเห็นต้นไม้ไม่ใช่ต้นไม้
ให้มี มี มีอย่างเดียว
เป็นใบไม้เป็นกิ่งไม้เขาก็ไปพูดแต่ว่า
ขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวย
ใบไม้กิ่งไม้
ให้ได้ดวงตาเห็นธรรมและมรรคผลนิพพานนะครับ
กับผีไม้เปลือกไม้ อะไรก็เป็นการเห็นแต่ว่า
ผู้ใดทำดีได้ดี ผู้ที่
เป็นการที่เรียกว่า
ถึงขั้นสูง
ยังไม่เข้าใจสังคม
นิพพานก็ย่อมได้พระนิพพาน
นะ อันนี้พอทีนี้วิปัสสนาก็คือว่าเห็นความจริงของชีวิต
นิพพาทิโต
แยกเราให้ได้แยกเราให้ออกถ้าเราเจ็บ
เอาพระโตนะ
แยกเจ็บให้ออกจากเราให้ได้ ถ้าเรากับเจ็บแยกกันเมื่อไหร่
พระก็ดี
วิปัสสนาก็เป็นไปเมื่อนั้น
เอาละดูไม่ถูกนะ
ถ้าเรากับเจ็บยังเป็นอันเดียวกันอยู่
โอ้ย
วิปัสสนาก็ยังไม่เกิดยังไม่ใช่
คุณครับเรื่อง ไม่ คำว่าห้าศูนย์ห้า
นะ แล้วก็ให้ให้ให้ย่อๆ
หลวงพ่อที่ ห้า ศูนย์เนี่ย
ให้ความหมายย่อๆไว้
หวยงวดนี้ออกอะไร
ให้ที่สังเกต
ไม่ได้บอกนะ
แล้วมีอะไรอีกไหม
ไม่ได้บอกหวย
คุยมาได้ครับ
นี่ก็เหมือนกับที่ว่าใช้ธรรมะรักษาโรค
เป็นจิตดีนะครับ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขความเจริญ
ภัยไข้เจ็บ ได้บ้างอย่างนี้นะ
ให้ดวงตาเห็นธรรมและมรรคผลนิพพานเลย
ที่บอกเออผมก็มาฟังแล้วมันก็ น่าอัศจรรย์มากที่พระองค์บอกว่าเป็นไปได้
ให้เป็นวิชาสมาบัติได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เพราะนั้นวิปัสสนาเนี่ยผมว่าน่าที่จะศึกษามากกว่า
ที่หลวงพ่อสดจันทโรพระอาจารย์ที่ ค้นพบ
สมาธิ
หลังจากที่
อ่า
หล่นหายไปตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย
การเป็นฝึกก่อน ก็อยากให้พระเดชพระคุณสอนไปเรื่อยๆนะไม่มีใครสอน
เก้าสิบแปด ตั้งแต่ปีพศ ห้าร้อยเป็นต้นมา
อ่า
หลังจากนั้นหลวงพ่อสดจันทสโรจึงมาเปิดพระโลหะ
วิปัสสนาก็คือ ถามว่ารักษาโรค โรคในที่นี้ก็หมายถึงว่าเป็นโรคที่
มีเจ้าว่าวัดปากท่อดินหลวงสมัครค้นพบพระ
ไม่ใช่โรคมะเร็งไม่ใช่โรคเอดส์อะไรแบบนี้นะ
แล้วก็